ชาติ
กระเป๋า
เปลือกไข่เห็นไหมคะเปลือกไข่เราก็สามารถนำมาประดิษฐ์ได้นะคะนักเรียนเห็นไหมลูกถ้ากระปะถ้าไข่ฟองนี้ ใหญ่ไหม แล้วนักเรียนลองนึกใหญ่ไหมคะลูก ถ้าเป็นกระเป๋าถือก็จะต้องได้เปลือกไข่ที่ทำไมคะที่มีขนาดใหญ่ใช่เปล่าแล้วนักเรียนทราบไหมคะว่าเปลือกไข่ ที่ขนาดใหญ่ๆอย่างเงี้ยเป็นไข่ของอะไร ทราบเปล่าเป็นไข่ของอะไรเอ่ยไข่ไก่ใช่ไหม ใช่ไหม ฮานไข่อะไรลูก ไข่เป็ดเหรอไข่เป็ดใบใหญ่ขนาดทำกระเป๋าได้เลยเหรอลูก ไม่ใช่ เป็นไข่ของนกกระจอกเทศเคยเห็นไหมรู้จักไหม นกกระจอกเทศตัวใหญ่ไหมคะ
ใหญ่
นกกระจอกเทศตัวใหญ่มากเลยไข่ของเขาก็เลยทำไมลูกใหญ่ตามนะคะต่อไป รู้จักไหม
ปลามี
ก็คือเกล็ดของอะไรคะลูก
ปลา
เกล็ดของอะไร
ปลา
เกล็ดของปลานะคะเกล็ดของปลาที่ทำไมคะลูกที่เราขอดเกล็ดออกแล้วแล้วเราก็นำไปล้างให้สะอาดใช่ไหมคะเรานำมาย้อมสี นี่นำมาย้อมสีเลยจะได้หลายๆสีใช่ไหมคะลูกแล้วเราก็นำมา ประดิษฐ์ตกแต่งนะคะ อีกอย่างหนึ่ง พัดทำมาจากอะไร ทำมาจากอะไรคะลูก ทำมาจากขนนกขนไก่เลยที่เรานำมาทำไมคะมาย้อมสีใช่ไหมคะลูกนำมาย้อมสีให้เกิดความสวยงามนะคะนี่ก็คือสิ่งประดิษฐ์ที่มาจากอะไรคะลูก สิ่งประดิษฐ์อะไรคะ จากวัสดุที่มาจาก วัสดุที่มาจากธรรมชาตินะคะต่อไป อีกชนิดหนึ่งก็คือมาจากวัสดุ สังเคราะห์ วัสดุสังเคราะห์มีอะไรบ้าง เช่นอะไรบ้างวัสดุสังเคราะห์ วัสดุสังเคราะห์ก็คือวัสดุที่ทำไมคะลูกไม่ได้เกิดขึ้นเองจากอะไรคะ จากธรรมชาติเป็นสิ่งที่ทำไมคะลูก ที่เราสร้างขึ้นมาหรือมนุษย์สร้างขึ้นมาเช่นอะไร ฮะ เช่นอะไรลูก
ดินสอ
ใช่เหรอ บรรดาช้อนพลาสติกใช่ไหมพลาสติกต่างๆหลอด อะไรอีกขวดใช่ไหมคะอันนี้คือสิ่งที่ทำไมคะลูกเป็นสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นมานะคะลูกเข้าใจยังคะว่า งานประดิษฐ์นั้นเราแบ่งออกเป็นกี่ประเภท
สองประเภท
งานประดิษฐ์แบ่งออกเป็นกี่ประเภท3ประเภทใช่ไหมคะแต่ว่าวัสดุที่นำมาใช้ในงานประดิษฐ์นั้นมีกี่ประเภท2ประเภทคือวัสดุที่มาจากธรรมชาติกับวัสดุทำไมคะลูก สังเคราะห์นะคะหรือทราบแล้วนะว่างานประดิษฐ์นั้นแบ่งออกเป็น3ประเภททีนี้มาแยกประเภทให้คุณครูได้หรือยัง
ได้
ได้หรือยังคะ
ได้แล้ว
ได้แล้วเรามาดูกันมาช่วยกันแยกประเภทดีกว่านะคะว่างานประดิษฐ์ที่คุณครูนำมาให้เด็กๆดูนี้นะคะลูกเราจะจัดให้เป็นประเภทอะไร นะคะเดี๋ยวเราแยกของสดก่อนแล้วเดี๋ยวคุณครูจะมีกิจกรรมให้นักเรียนทำไมคะได้ปฏิบัติได้ทำกันนะคะลูกนะมาดูชิ้นแรกเลย ไปทีละชิ้น นะคะชิ้นแรกนะคะลูกอันนี้ เป็นกระเช้าอะไรคะ
กระเช้าดอกไม้
กระเช้าดอกไม้เราจะจัดให้เป็นสิ่งประดิษฐ์ประเภทอะไรเอ่ย
ประเภทของตกแต่ง
ประเภทอะไรคะ
ประเภท
ประเภทของ
ตกแต่ง
ของตกแต่งเก่งมากเลยอันนี้มาดูต่อไปปลาหมึก ปลาหมึกตัวนี้เราจัดให้เป็นงานประดิษฐ์ประเภทอะไร
ประเภท ของเล่น
อะไรคะลูก
ประเภทของ
ประเภทของเล่นรวมทั้งเจ้าไหนคะ
เจ้าปลา
เจ้าปลามาแล้วรวมทั้งเจ้าปลาอะไรเอ่ย ตั้งชื่อปลาอะไรเอ่ย ฮะปลาอะไรลูกปลาคาร์ฟเลยเหมือนปลาคาร์ฟเลยใช่ไหมคะเจ้าปลาคาร์ฟนี้ก็เป็นอะไรคะ ข
ของเล่น
องเล่นซึ่งทำมาจากอะไรเอ่ย
แกนกระดาษ
แกนของกระดาษทิชชู่ใช่ไหมคะแกนของกระดาษทิชชู่แล้วก็ตกแต่งด้วยอะไรคะ กำลังว่ายน้ำเลยตกแต่งด้วยกระดาษว่าวนั่นเองถ้าแต่งหลายๆสีก็จะเกิดความอะไรคะลูกสวยงามนะคะนี่เป็นประเภทของของเล่นนะคะต่อไป แล้วถ้าสองอย่างนี้ล่ะลูก ในนี้มีสิ่งประดิษฐ์อยู่สองอย่างนะ ดูให้ดีๆมีอยู่สองอย่างสิ่งประดิษฐ์ เห็นไหมคะอันนี้เป็นประเภทอะไรคะ
ประเภทของใช้
ของอะไรลูก ของใช้เป็นแจกันใช่ไหมคะที่ใส่ดินสอแล้วอันนี้ล่ะลูก อันนี้ก็เป็นอะไรคะ เป็นดิน เป็นดินสอซึ่งเราทำมาจากอะไรเอ่ยประดิษฐ์จากอะไร จากอะไรคะตรงนี้ ฮะไม้เหรอ
ไม่ใช่
ไม่ใช่ไม้จากอะไรเอ่ย จากอะไรคะลูก ไม่ใช่กระดาษ จากเปลือก
เปลือก
ข้าวโพดจากเปลือกข้าวโพดค่ะลูกนะคะอันนี้เป็นสิ่งประดิษฐ์ที่เป็นประเภทของใช้เก่งมากๆเลยสามารถแยกประเภทของงานประดิษฐ์ได้แล้วนะคะนี่แยกจากอะไรคะเนี่ยจากวัสดุจริงเลยนะใช่เปล่าเมื่อแยกจากของจริงได้แล้วนี่ลืมถามอีกอย่างหนึ่ง นี่ตรงนี้เจ้าตะกร้าสวยๆนี้ ตะกร้าสวยๆนี้ถือเป็นงานประดิษฐ์ไหม ใช่เปล่า ใช่ไหมคะลูก ใช่หรือเปล่าตะกร้าตะกร้าก็เป็นงานประดิษฐ์อีกอย่างหนึ่งเพราะทำมาจากอะไร ฮะทำมาจากผ้าแล้วก็ไม้มาใช่ไหมคะประดิษฐ์ให้เกิดความใส่โบผูกโบให้เกิดความอะไรลูกสวยงามนั่นเองนะคะทีนี้เตรียมสมุดขึ้นมาเลยนะคะเตรียมสมุดขึ้นมาเลยมีการบ้านนะคะลูกมีการบ้านหนึ่งอย่างนะคะ กิจกรรมของเรานะคะลูกให้นักเรียนเขียนชื่อ งานประดิษฐ์จากเศษวัสดุนะคะลูกโดยแยกออกเป็นประเภท เรามีประเภทงานประดิษฐ์กี่อย่างคะ3ประเภทใช่ไหมคะลูกให้นักเรียนเขียนมาเลยนะคะประเภทที่1 5อย่างประเภทที่2 5อย่างประเภทที่3 5อย่างได้ไหม เมื่อกี้นักเรียนทราบบ้างเยอะแล้วใช่ไหมลูกดูจากสไลด์ก็แล้วดูจากของจริงก็แล้วนะคะ ของเล่นมีอะไรบ้าง นะคะลูกสิ่งประดิษฐ์ที่เป็นของเล่นมีอะไรบ้างสิ่งประดิษฐ์ที่เป็นของใช้มีอะไรบ้างลองนึกสิคะแล้วก็ใส่ลงไป คนละกี่ประเภท ประเภทละกี่ข้อคะลูกขอโทษที ประเภทละกี่ข้อ5ข้อทำได้ไหม ทำได้ไหมคะ ได้ไม่ยากเลยนะคะค่อยๆนึกค่อยๆคิดนะคะลูกไม่ยากเลย นะคะ เราเขียนประเภทเลยประเภทของงานประดิษฐ์ประเภทที่1ของเล่นแล้วก็เขียนมาเลย1ถึง5หรือว่าประเภทที่2ของใช้ก็เป็น1ถึง5นะคะประเภทที่3ของตกแต่งเอ๊ะให้ดูตัวอย่างไหมเอ่ย อยากดูตัวอย่างไหม อยากดูไหมคะอยากดูให้ดูตัวอย่างใจดีนะเนี่ย ใจดีนะเนี่ยอ้าวโอ้ยเยอะแยะเลย โอ้ยเยอะแยะเลย เร็วใครตาดีได้ก็รีบหยิบรีบฉกรีบฉวยเอาเลย รีบเลยนะคะมีเวลาไม่มากนะเดี๋ยวถ้าเวลาหมดแล้วทำไม เวลาหมดแล้วหมดเลยนะไม่เห็นแล้วนะถ้ามัวทำไมคะลูกยังมัวคุยอยู่ นุ่นครูเฉลยให้แล้วนะ เวลาหมดปุ๊บปิดทันทีเลยเฉลยปิดเลยนะคะถ้ามัวคุยอยู่นะคะลูกจะทำไม่ได้นะคะ ได้ไหมคะ ได้ไหมคะลูก ได้รีบเลยนะคะลูกเวลาหมดลงแล้วเร็วค่ะลูกรีบเลย เหลืออีกกี่ข้อเอ่ยไหนใครได้แล้ว2ประเภท มีไหมคะ บางคนได้แล้วเหลืออีก1ประเภทไปทำต่อเป็นการบ้านได้ไหม ได้ไหมคะลูก ไปทำต่อเป็นการบ้านได้นะคะวันนี้ทำไมคะ เวลาหมดลงแล้วใช่หรือเปล่าเด็กๆได้ทราบถึงอะไรคะลูกประเภทของงานประดิษฐ์แล้วก็ได้ทราบถึงความหมายใช่ไหมคะลูกความหมายของงานประดิษฐ์ว่างานประดิษฐ์นั้นหมายถึงอะไรนะคะแล้วก็ประเภทของงานประดิษฐ์และยังทราบถึงวัสดุใช่ไหมคะลูกที่เราจะนำมาใช้ในงานประดิษฐ์ด้วยนั่นเองนะคะสำหรับวันนี้เวลาหมดลงแล้วนะคะเราจะพบกันใหม่ในวัน อังคารหน้าค่ะสวัสดีค่ะ
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ
<laughs>